สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เป็นรหัสรุ่น นี่เลยครับผม F6618 นะครับ ตัวนี้เป็น M16A1 ในตำนานM16A1 ในตำนาน มาเปิดกล่องข้างในดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาฝากล่องออกก่อนนะฮะ ข้างในก็จะเป็น bubble อย่างดีมานะครับ เหมือนกับ Golden Eagle ทุกๆตัวนะครับ กล่องสีเขียวในเวอร์ชันนี้ ปี 2023 นะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวปืน แมกกาซีน ลูกกระสุนนะครับ คู่มือแส้ล้าง ตัวชาร์จ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ในราคา 5,000 บาทตรงนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็แคปหน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกจากในกล่องมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตัวปืนจากโรงงานมา โมเดลของ M16 เขาคลาสสิกอยู่แล้วนะครับ บางคนก็จะเรียกว่า M16 เวียดนาม M16A1 เวียดนาม แล้วแต่นะแล้วแต่จะเรียกได้เลยนะฮะตัวนี้เป็น M16A1 ขนาดแท้นะครับ body เป็น body นะครับ body M16 หูหิ้วติดกับ body บน upper บนเลยนะครับ ในกล่องก็จะมี ไม้ตัวปั่นแมกกาซีนแล้วก็ตัวปรับศูนย์หน้านะครับ แล้วก็ลูกกระสุนทดสอบประมาณ 200 นัด แมกกาซีน 1 ตัว เอาเสียบเข้าไป นะครับเป็นแมกกาซีน 300 นัดเลยนะครับ แมกกาซีนยาวแล้วก็ ตัวคู่มือแส้ล้างทำความสะอาดลำกล้อง แบตเตอรี่ 1 ก้อนขนาด 8.4 โวลต์ 1,100 มิลลิแอมป์และหม้อแปลงชาร์จแบตเตอรี่ นะครับ ทั้งหมดตรงนี้ในราคา 5,000 บาทครับ ในกล่องหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ ตัวปืนนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาทดสอบในเรื่องของขนาดน้ำหนักและความเร็วกระสุนนะครับ ตัวปืน แบบนี้เลย ตัวเต็มๆ ประกับสามเหลี่ยม ศูนย์หน้าสามเหลี่ยมนะครับ ปลอกลดแสง M16 หรือบอกปลอกลดแสง M4 นะเพื่อนๆครับ ดูตรงนี้นิดนึงเริ่มจากปลอกลดแสงเลย จะมีหกเหลี่ยมตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าจะใส่เก็บเสียงหรือแต่งเอา taser ยิงลูกเรืองแสงมาใส่ กรุณาคลายหกเหลี่ยมตัวนี้ออกก่อนนะครับ หาประแจหกเหลี่ยมตัวนี้ประมาณสัก3 มิลมาขัน เอาออกเลยนะครับ แล้วก็ถึงจะเอามือหมุนออกได้ อย่าฝืนนะครับ เดี๋ยวเกลียวจะล้มนะฮะ บางคนไม่รู้ขันจนพังนะครับ ท่อข้างในเนี่ยท่อยาว 500 นะครับ ตัวศูนย์หน้าสามเหลี่ยมประกับ เป็นพลาสติก ABS เหมือนกับปืนจริงนะ แต่ ประกับของ M16 เจ้าตัวนี้เนี่ย จะมีแผ่น กันความร้อนเหมือนกับปืนจริงมาให้เห็นด้วยนะฮะ เป็นแผ่นอลูมิเนียมสีเงินตัวนี้ เขาทำเลียนแบบมาได้เนียนมากๆนะ เนียนตามากๆ ตัว body อย่างที่บอกไว้นะฮะ body M16 สัญลักษณ์ของเขาก็คือ body หูหิ้วเนี่ยติดกับ body ถอดออกไม่ได้นะครับ ศูนย์หน้าใช้ตัวนี้ในการปรับครับ ตัวนี้ฮะ คือสามารถ ปรับศูนย์หน้าได้โดยวิธีการหมุนตรงนี้นะครับ ใช้ตัวนี้หมุนปรับศูนย์หน้าสูงต่ำ ส่วนศูนย์หลังติดกับหูหิ้ว ศูนย์หลังมีปรับ 2 แบบนะครับ ปรับแบบ รูเล็กนะครับ ละเอียดเลย หรือ จะหมุน ปุ๊บขึ้นมาเป็นรูใหญ่นะละเอียดกับหยาบ ส่วนสูงและต่ำหมุนตรงนี้ครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ยกสูงขึ้นมานะครับ สูงต่ำหมุนตรงนี้นะ ซ้ายขวาของตัวนี้นะครับ เราหมุนตัวนี้ได้ เราจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วแต่เราเลยนะฮะ นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ คันล้าง เอาไว้เปิดแผ่นคัดปอกนะครับ เปิดแผ่นคัดปอกจะอยู่ทางนี้ นะครับเปิดแผ่นช่องคัดปอกเอาไว้ทำไมเอาไว้ปรับครับ นี่ฮะเอาไว้ปรับ hop up ผมต้องดึงค้างไว้นะเอามือดึงค้างไว้ข้างหนึ่งตัวนี้ตัว hop up นะครับ ยิงลูกมุดลูกเหินนะครับปรับได้จากตรงนี้ดันมาทางลำกล้องด้านหน้าที่ผมกำลังหมุนอยู่ตรงนี้นะ ดันมาทางลำกล้องด้านหน้าลูกจะเหินนะครับถ้าเกิดยิงแล้วมันเหินเกินไปให้คลายนะครับคลายทวนเข็มนะครับคลายไปด้านหลังทวนเข็มลูกมันจะมุดลงนะครับ อันนี้อยู่ที่ขนาดน้ำหนักของลูกที่เราจะใช้นะครับ ก็อย่างถ้าใช้ 25 ก็อาจจะชดเชยแรงกดดันไปด้านหน้าเยอะนิดนึงอย่างนี้นะยกตัวอย่างนะครับอยู่ที่เราชอบเลยว่าเราชอบวิถีลูกโค้งแบบไหนนะครับเราปรับได้จากตรงนี้คือหมุนและยิงหมุนและยิงนะครับถ้าถูกใจแล้วปล่อยคันล้างกลับ ปิดนะครับปิดโดยวิธีการเอามือปิดแบบนี้เวลาเปิดก็ดึงแผ่นคัดปลอกเด้งออกมีแค่นี้นะครับปุ่มตรงนี้ นะครับเอาไว้ ให้เหมือนกับปืนจริงเนาะเอาไว้ดันลูกเลื่อนแต่ตัวนี้หลอกนะฮะทำมาหลอกเฉยๆทำอะไรไม่ได้นะฮะใส่มาให้สวยงาม ปุ่มปลดแม็กอยู่นี้ครับ กดตรงนี้ นะกดตรงนี้ นี่ฮะ ปุ่มปลดแม็กนะตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะ เขาเรียก ตัวแขวนลูกเลื่อนนะครับสำหรับปืนบีบีกันใส่มาให้ครบองค์ประกอบปืนให้ดูสวยงามนะครับ Serial Number ปืนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ CH ส่งมาขายอย่างประเทศไทย Body ยิงโลโก้โค้นะครับเลเซอร์ตัวหนังสือสีขาวสวยงาม Made in USA ปุ่มปรับโหมด Semi Safe Semi Full Auto นะครับ ตัว Safe ก็ไกลก็จะแข็งนะครับกดไกลไม่ได้ปรับมาที่ Semi ไกลก็จะยิงได้อย่างนี้นะครับ Grip มอเตอร์เป็น grip มอเตอร์ทรง M16 เลยนะครับ Made in China ท้ายเป็นท้ายเต็ม M16 นะครับมีตรงนี้นะ ตรงนี้เอาไว้ใส่ตัว หูช้างนะครับหูช้างแบบปลดเร็วนะกดแล้วก็เสียบลงไปแล้วก็ใส่ห้อยสายสะพายได้นะครับตัวนี้เป็น ทั้งซ้ายและขวานะครับมีมาให้เนาะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตัวปืนเหลือแค่น้ำหนักมาครับ แล้วก็เดี๋ยวดูความยาวนะครับ ความยาวโดยทั่วไปของ M16 เนี่ยมาตรฐานของเขาจะต้องอยู่ที่ประมาณ1เมตร อันนี้ น้ำหนักอยู่ 2,684 กรัม นะครับน้ำหนักนะฮะรวมแมกกาซีน ความยาวตัวปืน 1 เมตรแน่ๆนะฮะ จริงด้วยฮะขยาวประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็ประมาณ39นิ้วครึ่งหรือประมาณ40นิ้วนะตีไป กระเป๋านี่ไซส์80เซนใส่บ่ได้นะครับเพื่อนๆครับไซส์80เซนนี่ใส่ไม่ได้ต้องไซส์1เมตรนะครับหรือเมตร20นะเมตร20นู่นเลยนี่เลยถึงใส่กระเป๋าตัวนี้ได้นะครับ บอดี้ ABS ชุดหน้าประกับ ABS ท้าย ABS เกียร์บล็อกเป็นเกียร์บล็อกขนาด 7 มิลนะครับท้ายแบริ่งลูกสูบฟันพลาสติกนะครับเฟือง 18:1 มอเตอร์ torque High Torque Speed Golden Eagle โอเคในราคานี้ทั้งหมดตรงนี้ที่วางอยู่คือ 5,000 บาทครับเพื่อนๆครับ ใครซื้อแต่ปืนมีค่าขนส่งอยู่ 300 คิด 250 พอ 250 ใครเอาลูกกระสุนด้วยนะครับเป็น 5,500 บาทชุดพร้อมเล่นรวมส่งในราคานี้ลูกกระสุน Golden Ball แท้ 0.20 4,000 นัดนะครับ 5,500 บาท ทีนี้ แบตเตอรี่เดิมจากโรงงานมันจะเป็นแบตเตอรี่ที่แถมมากับปืนซึ่ง 1 หมดเร็ว 2 ยิงได้ไม่เยอะนะครับเราจะขอแนะนำเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับราคาเริ่มต้น มี 2 แบบ วันนี้ คือมีขนาด 1,100 มิลลิแอมป์นะครับ ก้อน 650 บาทพร้อมกับกล่องชาร์จ B3 Balance Cell เอาหาย <laughs> B3 Balance Cell นะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงมันตกนะฮะอยู่นี่ครับ <laughs> มาวางแล้วขอโทษทีเพื่อนๆนะนี่ครับชุดนี้ 1,000 บาทเพื่อนๆสามารถซื้อติดไปกับปืนได้นะครับก็จะเป็น ชุดพร้อมเล่นรวมส่งเนี่ยเป็น 5,500 ใช่ไหมฮะถ้าเอาแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์บวกไปอีก 1,000 ก็จะเป็น 6,500 นะครับแต่ แบตเตอรี่ตัวนี้คือแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ซึ่งจะเป็นทรงเดียวกันกับเจ้าตัวแบตเตอรี่เดิมนะครับเห็นไหม จะเท่ากันนะแต่เจ้าตัวนี้ 1,100 มิลลิแอมป์แต่เจ้าตัวนี้ 1,600 มิลลิแอมป์ 24 ก้อน 800 บาทก็คือจะเป็นชุด 1,200 ถ้าเอาชุดนี้นะครับก็คือเป็นสินค้าแนะนำนะครับก็คือเป็นชุดแบตเตอรี่กับตัวชาร์จที่แนะนำ จะเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ยิงมันขึ้นมาอีกหน่อยใส่เข้าไปในท้ายก็ได้หรือจะเอาเป็นก้อนใหญ่เราจะแนะนำเป็นก้อนใหญ่มากกว่านะครับใส่เข้าไปในท้ายเนี่ยมันก็จะยิงสนุกขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิธีการใส่แบตยังไงวิธีการนะครับ กด ง้างเปิดออกมาเราจะเจอกับชุดสายไฟแล้วก็ฟิวส์นะฮะฟิวส์ ซึ่งถ้าขาดหาซื้อได้ทั่วตามร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับตัวละประมาณ15 บาท 20 บาทเป็นฟิวส์ขนาดประมาณ20 แอมป์หรือ25 แอมป์ใช้งานได้นะครับแบตเตอรี่เนื่องจากเป็นพันท้ายเต็มเห็นไหมฮะ ใส่เข้าไปง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่เดิมเนี่ย จะมีไฟมากน้อยแค่ไหนนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าโรงงานชาร์จมาหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะฮะ อ่ะ มีไฟนะครับเรามาดูกันว่านะฮะมาดูกันว่า rate ball จะเท่าไหร่ และเดี๋ยวผมจะทดลองใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ที่อาจจะยังชาร์จไม่เต็มนะครับมายิงทดสอบให้เพื่อนๆดูว่ารอบมอเตอร์เขาจัดขึ้นสนุกขึ้นวิธีการเล่นต่อไปนะครับสมมติชาร์จแบตเสียบแบตแล้วเปิดฝานะครับวิธีการก็คือกดตัวนี้เปิด นำลูกกระสุน 0.20 ตรงนี้ มากรอกลง จะบรรจุอยู่400นัดนะครับ บรรจุอยู่400นัด ทีนี้ ไอ้เจ้าตัวที่มันแถมตรงนี้ นะครับที่อยู่ในถุงนี้อันนี้ตัวปรับศูนย์หน้าผมบอกไปแล้วนะฮะสำหรับที่อยู่ในถุงนี้นี่คือมิกกี้เมาส์หรือตัวผีเสื้อนะครับเอาไว้ปั่นแม็กเอามาเสียบเข้าตรงนี้ครับ นี่ครับเวลาเล่นก็หมุนครับ คือปกติแล้วเราหมุนตรงนี้ถูกต้องไหมแต่เจ้าตัวนี้ยี่ห้อนี้เขาแถมตัวช่วยหมุนมาให้จะทำให้เราหมุนง่ายขึ้นนะครับเรามาทดสอบ กัน ปืนอยู่ในตำแหน่ง safe นะครับปรับมาที่ semi นะฮะเดี๋ยวเราลองดูกัน ความแรง 405 นะครับ ดู full auto นะ 407 rate 9.75 หรือประมาณ rate ประมาณ 10 บอลนะครับ เนี่ยความแรง 400 rate อยู่ที่ 10 บอล อ่ะลองดูเป็นแบตตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว rate จะขึ้นมาเยอะเท่าไหร่อันนี้คือ แบตตัวนี้ถ้าชาร์จเต็ม rate ก็อยู่ประมาณ 10-11 บอลนะครับจะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไฟจะค่อนข้างหมดเร็วนิดนึงเนาะเพราะว่ามันปริมาณการเก็บมันน้อยนะครับ แต่ ตัวนี้ ไฟจะ 11.1 โวลต์นะครับให้ดูตรงนี้นิดนึงนะตัวนี้จะอยู่ที่ 8.4 โวลต์ซึ่งตัวนี้จะจ่ายไฟได้เต็มมากกว่า ไฟแบต2ก้อนนี้เท่ากันนะครับ 11.1 เท่ากันแต่ตัวนี้ 1,100 มิลลิแอม ตัวนี้ 1,600 มิลลิแอมนะครับก็ ถ้าแนะนำก็แนะนำเพิ่มเป็นชุดละ 1,200 แบตกับตัวชาร์จนะครับใส่เข้าไปเลย ทีนี้ เรามาดูกันว่า rate ball จะขึ้นมาไหมในเรื่องของความแรงนะครับใส่แบตที่มันเป็นแบตที่ดีกว่าเดิมเนี่ยเข้าไปความแรงจะไม่ขึ้นนะครับแต่จะได้ในเรื่องของรอบของการปั่นมอเตอร์คือ rate ball กระสุนจะเยอะขึ้นนะครับปริมาณไฟก็จะเก็บได้เยอะขึ้น มาดู ตัว rate ball ที่เป็น rate ball แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ เห็นไหมความแรง 400 เท่าเดิมนะผมยิงเข้าไปนะ ความแรงก็ยัง 400 นะครับทีนี้มาดู rate ball เห็นไหมฮะ ขึ้นมาตั้ง 7 เมตร อันนี้คือแบตยังไม่เต็มนะครับถ้าแบตเต็มอาจจะมี 18 บอลนะครับแบบนี้ เห็นไหมฮะความแรง 410 นะครับ rate ก็จะอยู่ที่ 17 บอล อย่างที่ผมบอกสปริงเป็นตัวผลักลมนะครับไม่เกี่ยวกับเปลี่ยนแบตแล้วความแรงเพิ่มนะแต่จะได้เรื่องของ การยิงต่อวินาทีคือ rate ball จะเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค safe ครับ ประมาณนี้ งานค่อนข้างดีนะครับต้องบอกเลยว่า ปืนที่เป็นปืน M16 A1 และ เป็นตัว Golden Eagle ในราคานี้นะ 5,000 บาทนี้นะ ปีละครั้งที่เข้ามาแล้วมาไม่เยอะ พอมาแล้วหมดเร็วด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องขอบอก งานเขาดีมากๆเลยนะวันนี้ช่างยนต์และทีมงานต้องขอจบรีวิวทดสอบขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนสินค้าแต่เพียงเท่านี้นะครับ น้ำหนักเราชั่งแล้วนะ อีกทีก็ได้ เอ้า เมื่อกี้ชั่งแล้วน้องนัทลืม อ่ะ แอดมินผมลืมนะ ขออภัย วันนี้ผมไม่เบลอร์บางที อ่ะ 2,850 อันนี้คือประมาณนี้นะอ่ะอีกทีหนึ่งถ้าลืมต้องขออภัยด้วย แต่จริงๆแล้วน่าจะชั่งแล้วนะ ต้นคลิป <laughs> มีฮาครับ ที่ร้านเรารีวิวแบบไลฟ์สดครับเพื่อนๆครับ ผมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์จ้างอะไรนะ คือเราอยากให้ ความรู้สึกที่เรารีวิวเนี่ยมันถ่ายทอดออกไปในความรู้สึกที่เป็นธรรมชาตินะครับ คือเหมือนเพื่อนๆมาคุยกับผมหน้าร้านนั่นแหละ แล้วผมก็อธิบายให้ฟังเนาะ เราก็จะเป็นรีวิวแบบใส่กันสดๆตรงนี้เลยแบบเรียวๆเลย ถ้าใครที่ติดตามเราจะรู้ว่าเราทำรีวิวแบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใส่เสียงเพลง ไม่ค่อยมีตัดต่อ ไม่ค่อยมีแบบ โลโก้อะไรมากมาย ง่ายๆ สั้นๆ เล่นยังไงใช้ยังไง อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อของพวกเรา แต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับเพื่อนๆครับ รีวิวนี้ก็คือ M16A1 นะครับ ทดสอบนะ รีวิวทดสอบ M16A1 Golden Eagle F662 6618 เพื่อนๆแตะตรงคำว่า รีวิวนะครับ ทดสอบ มันจะมีลิงก์ QR Code สไลด์ปรากฏขึ้น มาตรงหน้าจอเพื่อนๆสะดวกทาง Facebook กด Facebook สะดวกทาง Line กดทาง Line สะดวกซื้อแบบเก็บปลายทางผ่าน Shopee กดตรง Shopee กับ Lazada นะครับ หรือใครอยากผ่อนชำระตัดผ่านบัตรเครดิตนะครับ ซื้อผ่าน Lazada เท่านั้นผ่าน Shopee เท่านั้นนะครับ Shopee จะคือทางที่ร้านเนี่ยจะทำระบบผ่อนกับ Shopee ได้นะครับ แต่ถ้า Lazada มีเก็บปลายทาง แต่ถ้าทาง Shopee เนี่ยมีทั้งผ่อนแล้วก็เก็บปลายทาง หรือว่าตัดผ่านบัตรเครดิตก็ผ่าน Shopee ได้เหมือนกัน แต่อาจจะมีค่าบริการบวกเพิ่ม 3-5% มันเป็นค่าบริการเว็บไซต์ ค่ามารับของ ค่ามาส่ง ค่ามารับของเอาของไปส่งอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องมีการบวกเพิ่มนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้น่าจะจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของปืนรุ่นนี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ